เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางพรทิพา คาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมลูกเสือวิสามัญ หลักสูตร วิชาลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้เบื้องต้น รุ่นที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ค่ายลูกเสือ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายดิลก ยานสุภาพ ผู้อำนวยการการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโพธิ์ทอง กล่าวว่า สำนักงานการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดอ่างทอง มีนโยบายการส่งเสริมให้เยาวชน มีระเบียบวินัย และมีจริยธรรม ซึ่งตระหนักว่ากิจกรรมลูกเสือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการเสริมสร้างคุณลักษณะของเยาวชน จึงจัดให้มีการอบรมลูกเสือวิสามัญ หลักสูตร วิชาลูกเสือวิสามัญ ขั้นความรู้เบื้องต้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกเสือมีความรู้ความเข้าใจในจุดมุ่งหมายในการฝึกอบรม เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนำทักษะ วิธีการ และกระบวนการลูกเสือนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคม เพื่อให้ลูกเสือวิสามัญสามารถทำหน้าที่บริหารงานในกองลูกเสือวิสามัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อเป็นการพัฒนาบุคลากรให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาในปัจจุบัน ซึ่งในครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมในหลักสูตร ลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้เบื้องต้นรุ่นที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติ ไอยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน